ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ขอพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท เรื่องการปฏิบัติธรรมง่ายๆซึ่งเป็นกฎของกรรมเดิม แล้วก็เข้าถึงซึ่งพระนิพพานอีก ทั้งนี้ก็เพราะว่าความง่ายในการปฏิบัติในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคมีอยู่ สมเด็จพระบรมครูสอนไว้ แต่ถ้าว่าสำหรับที่ท่านนั้นหลายเห็นว่าการปฏิบัติในศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเข้าถึงพระนิพพานเป็นของยากอันนี้อาตมาเองก็มีความสงสัยเหมือนกัน ว่าทำไมหนอสาวกขององค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ชอบชอบสอนแบบนั้น แต่จะไปโทษสาวกขององค์สมเด็จพระทรงทันทุกๆพระองค์ก็ไม่ได้ นี่เราต้องเรียกกันว่าคณาจารย์ทั้งหลายตั้งเหตุตั้งผลกันขึ้นมา หาเหตุยากๆมาสอนบอกว่านี่พระธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนนั้น ต้องปฏิบัติกันให้ตึงเครียดแบบนี้มันถึงจะดี นี่สิบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย การไปปฏิบัติแบบนี้อาตมาไม่อยากจะพูดว่าเป็นการทำลายความดีของพระพุทธเจ้า เลยขอพูดสมัยว่าท่านทั้งหลายมีความเข้าใจผิด คิดว่าสอนให้ลูกศิษย์ปฏิบัติในแบบฉบับ ที่ยากๆมันเป็นของขลังดี นี่ความรู้สึกอย่างนี้เป็นเหตุให้เสียผล ที่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้ปรารถนาในความดี แต่ความจริงถ้าสาวกขององค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่บรรลุมรรคผลแล้ว สอนตามแบบฉบับที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วสอนก็รู้สึกว่าเป็นของไม่ยาก ถ้าจะว่ากันไปอีกที สำหรับท่านทั้งหลายที่เป็นพระอรหัตผล สอนคนนี้ไม่ยากจริงๆ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นท่านได้บรรลุแล้ว ยงทราบดีว่าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระประทีปแก้ว ที่ท่านได้บรรลุมาแล้วสิ่งใดบ้างที่พอสมควรกับกำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท เหมือนกับการเดินทาง ถ้าเรารู้จักทางลัดแต่ว่าไม่ไม่เสียผลประโยชน์เราเดินทางลัดจะถึงง่ายกว่า ดีกว่าปล่อยให้บุคคลผู้ไม่รู้จักทางเดินบุกเข้าป่าเข้ารกไปพบหนามบ้างพบสัตว์ร้ายบ้าง ในที่สุดเขาเหล่านั้นก็จะคลายความพยายาม เห็นว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ยากเกินไปเลยหมดกำลังใจที่จะพึงปฏิบัติ นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท บรรดาคณาจารย์ทั้งหลายที่สอนกัน หรือว่าเขียนตำรับตำราขึ้นมานิยมเขียนให้มันยาก แต่ความจริงองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเวลาสอนคน องค์สมเด็จพระทศพลไม่ได้สอนยาก หาวิธีที่บุคคลผู้รับฟังจะเข้าใจได้ง่ายที่สุดเท่าที่จะง่ายได้ นี่เรามาฟังเรื่องราวขององค์สมเด็จพระจอมไตร ฟังกันไปดูจะเห็นว่าองค์สมเด็จพระบรมครูนะสอนแบบง่ายๆ ตอนนี้ก็จะนำเอาสัตว์เดรัจฉานเข้านิพพานมาเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งความจริงก็เป็นพวกเดียวกับงูเหลือมฟังธรรมมาพร้อมกัน และว่าการฟังธรรมของสัตว์เดรัจฉานกลุ่มนี้ก็ฟังเช่นเดียวกับงูเหลือม ชอบใจเฉพาะในเสียงธรรม เขาไม่ได้รู้เรื่องว่าผู้ที่ไปกล่าวนั่นเป็นพระ และไปซ้อมทำกันเป็นพระเขาไม่รู้จักคำว่าพระ แล้วเขาเองก็ไม่ไม่รู้จักภาษามนุษย์ และเสียงที่กล่าวไปจะหาว่าเขารู้ว่าเป็นธรรมะก็เปล่า เพียงแค่พอใจในเสียงเท่านั้น เมื่อตายจากความเป็นสัตว์ไปเกิดเป็นเทวดา พ้นจากเทวดาเป็นลูกของชาวประมงเป็นคน ออกจากลูกชาวประมงบวชเป็นพระในสำนักของพระสารีบุตร ฟังธรรมซ้ำอีกครั้งเดียวเป็นอรหัตผล นี่นี่เรียกว่าเร็วกว่างูเหลือม งูเหลือมต้องมาเกิดเป็นคนมาบวชเป็นอเจลก แล้วก็ได้ทิพจุกุยานจึงกว่าจะเข้าถึงศาสนาขององค์สมเด็จพระวิชิตมารต้องใช้เวลาตั้งหลายสิบปี คือตอนบวชเป็นพระได้ทิพจักขุญาณแล้วพระเจ้าอโศกมหาราช ยังเป็นเด็ก ต่อมาเมื่อพระเจ้าอโศกมหาราชครองราชบิดาแทนนครราชสมบัติแทนราชบิดา ก็แสดงว่าอย่างน้อยพระองค์ต้องมีอายุไม่น้อยกว่าสามสิบปี หลวงตาองค์นี้ก็คงจะปากันไปถึงหกเจ็ดสิบปีเข้าไปแล้วนี่เสียเวลามาก สำหรับกลุ่มหลังนี่ไม่เสียเวลามากค่อยฟังกันต่อไป เรื่องนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเคยฟังพระเทศน์มามากแต่อาจจะไม่ได้สนใจ ท่านผู้นี้คือใครท่านผู้นี้ก็คือค้างคาวห้าร้อยตัว นี่เป็นนอนห้อยหัวอยู่ในถ้ำเดียวกับงูเหลือม ขณะนั้นพระสงฆ์ทั้งหลายพากันไปซ้อมพระอภิธรรม ได้การซ้อมแบบนั้นเป็นการซ้อมให้คล่อง ไม่ใช่ว่าจะซ้อมอภิธรรม ให้เกิดความชำนาญแล้วนำไปสวดศพ ก็หวังจะได้ปัจจัยมาหล่อเลี้ยงชีวิต เพราะสมัยนั้นท่านไม่ได้คิดแบบนั้น ท่านคิดอย่างเดียวว่าทำยังไงหนอเราจะจึงจะเป็นอรหันต์เข้าถึงซึ่งพระนิพพานได้ นี่เป็นอารมณ์ใจส่วนใหญ่และมีปริมาณสูงสุดในขณะที่พระพุทธเจ้ายังดำรงพระชนอยู่ เมื่อพระทั้งหลายเหล่านั้นเรียนอภิธรรมจากสำนักขององค์สมเด็จพระบรมครูแล้ว จึงได้เอานำเอาอภิธรรม นำเอาพระอภิธรรมที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วสอนไว้ ไปสาธยายให้ขึ้นใจเพื่อจะจำข้อธรรมไว้ประพฤติปฏิบัติ ฉะนั้นในขณะที่ท่านทั้งหลายเข้าไปซ้อมอภิธรรม ในถ้ำหลังนั้น คือในถ้ำเดียวกันกับที่งูเหลือมนอนอยู่ แต่ว่าค้างคาวพวกนี้ไม่ใช่ชอบธรรมะขององค์สมเด็จพระบรมครู หรือว่าชอบเสียงอภิธรรมแต่เฉพาะบทอายตนะ ท่านชอบฟังเสียงทั้งหมด แต่ไม่รู้ว่าเสียงนั้นว่ายังไง ที่พระทั้งหลายไปซ้อมกันก็ซ้อมแบบเสียงพร้อมๆกันทำเสียงให้สม่ำเสมอกันเพื่อความคล่องและความมีระเบียบ ค้างคาวทั้งหมดชอบใจเสียงทั้งหมดเพราะฟังเรียบเรียบสนอดี จะรู้ว่าเสียงนี้เป็นเสียงธรรมะก็หาไม่ ฟังมาฟังไปฟังไปฟังมาเผลอหลับ หลับเท้าก็หลุดหล่นลงมาศีรษะกระทบหินตายหมดทั้งห้าร้อยตัว เมื่อตายแล้วพอฟังเสียงในธรรมพอใจในธรรม ก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกทั้งหมด มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้าห้าร้อยเป็นเป็นบริวาร นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านฟังพระสูตรคือบุคคลตัวอย่าง ฟังไว้ก็ดูตัวอย่างอย่างค้างคาว ที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีบันทึกเสียงเข้าไว้ เพื่อฟังธรรมจากเสียง แต่บังเอิญเสียงในธรรมบทใดบทหนึ่งก็ตาม อันเป็นที่พอใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท พยายามฟังบทนั้นไว้ให้ขึ้นใจ เราจะจำได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าทำจิตใจให้รัดรึงผูกติดเข้าไว้กับธรรมบทนั้น เราชอบทำบทไหนไม่ต้องฟังทุกบท อันดับแรกฟังไปทุกตอนฟังไปทุกบท ถ้าปรากฏว่าเรารักส่วนใดส่วนหนึ่งมากเราฟังเฉพาะส่วนนั้นให้ช่ำใจ ถ้าเวลาที่ท่านจะตาย จิตใจของท่านพอใจอยู่ในธรรมบทนั้น หมายความว่า ขณะจะตายถ้าเปิดธรรมบทนั้นฟังก็ดี หรือไม่ได้เปิดฟังธรรมบทนั้นแต่ถ้าว่าใจจิตใจจับอยู่ในธรรมบทนั้น เป็นอันว่าจิตใจของท่านจับอยู่ในธรรมที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่า จิตเต ปริสุทเทสุคติปาติกังขา เพราะว่าในขณะใดที่จิตใจเราพอใจในธรรมขณะนั้นจิตก็ว่างจากกิเลส แต่เป็นอย่างนี้ท่านเองก็จะได้ผลดีอย่างเช่นเดียวกับค้างคาวทั้งห้าร้อยตัวหรือว่าเช่นเดียวกับงูเหลือม ตอนนี้มาคุยเรื่องค้างคาวต่อไป นี่เป็นอันว่าท่านทั้งหลายทราบแล้วว่าวิธีไปสวรรค์แบบง่ายๆ โดยการพอใจในการฟังธรรม พอใจบทไหนมากฟังซ้ำอยู่แค่นั้นเราไปสวรรค์ได้เอาไว้ตอนหนึ่งก่อน อันดับแรกเรายึดสวรรค์ไว้เป็นทุนก่อน ต่อมาค้างคาวบทนั้น ที่ฟังธรรมในศาสนาขององค์สมเด็จพระชินวรไม่รู้เรื่อง แต่ว่าพอใจในเสียง เมื่อศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นคือพระพุทธเจ้าทรงมาอุบัติในโลก เป็นพระพุทธเจ้าประกาศพระพุทธศาสนา ปรากฏว่าเทวดาค้างคาวทั้งห้าร้อยก็จุติจากเทวดา คำว่าจุติแปลว่าเคลื่อนเขาไม่ได้หมายความว่าตาย เมื่อเกิดเป็นลูกชาวประมง ในเขตของพระพุทธศาสนา ว่าชาวประมงพวกนี้มีความเลื่อมใสในพระสารีบุตรมาก ต่อมาค้างคาวทั้งห้าร้อยที่มาเกิดเป็นลูกชายชาวประมง พอได้โปรดทราบ ไม่ได้เกิดที่พ่อเดียวแม่เดียวกัน ถ้าเกิดพ่อเดียวแม่เดียวกันกันทั้งห้าร้อยอย่างนี้เขาเรียกว่าครอกแล้ว ไม่ใช่เหล่าคน เมื่อเกิดในคณะนั้นร่วมกันแต่ว่าร่วมคณะไม่ใช่ร่วมพ่อร่วมแม่คนเดียวกัน พ่อแม่คนหนึ่งอาจจะมีลูกห้าคนสามคนสี่คน แบ่งกันเกิด ไม่ใช่รวมไปเกิดท้องเดียวคราวละห้าคนนี้จะแย่ เมื่อแกเกิดมาแล้ว ต่อมาโตขึ้นก็มีความพอใจในพระสารีบุตรซึ่งเป็นอัครสาวกเบื้องขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอบวชในสำนักของพระสารีบุตร เมื่อบวชแล้วก็อยู่ในสำนักของพระสารีบุตรในการนั้น ปรากฏว่าเป็นเวลาการที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า กำลังไปแสดงพระธรรมเทศนาโปรดพระพุทธมารดา คือนำเอาอภิธรรมทั้งเจ็ดคัมภีร์นี้ไปสอนพระพุทธมารดาพร้อมไปด้วยเทวดาและพรหมทั้งหมด ในวันหนึ่งองค์สมเด็จพระบรมสุคต เวลาเช้าลงมาบิณฑบาตแต่ความจริงมาถึงเวลาเช้าทุกวันร่างกายต้องการอาหาร เพราะว่าการที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นไปเทศโปรดพระพุทธมารดา พระองค์ไปด้วยอภิญญาสมาบัติยกกายไปทั้งกาย ไม่ใช่ว่าถอดจิตใจขึ้นไปอย่างที่พระได้มโนมยิทธิ หรือว่าการขึ้นไปของพระ ต่างกัน บางท่านได้เฉพาะมโนมยิทธิก็เอาไปแต่นามกาย คือกายภายใน ที่เราเรียกกันว่าจิต คำว่าจิตในที่นี้จะไปหมายความว่าเป็นดวงดวงมันก็ไม่ถูก ความจริงแล้วมันเป็นกายกายหนึ่งที่เราเรียกกันว่าอทิสมานกาย มีหัวมีเท้ามีมือมีขามีร่างกายเหมือนกัน แต่ว่ากายนี้จะสวยหรือไม่สวยปานใดต้องวัดกันถึงด้านกุศลผลบุญที่เราทำไว้ ถ้าเราทำบาปกายนี้ก็เสื่อมโทรมมองดูไม่สวย ถ้าเรามีบุญร่างกายก็สวยถ้าบุญมากเท่าไรร่างกายนี้สวยมากเท่านั้น ถ้าร่างกายของพระที่ประกอบไปด้วยนิพพานจะเห็นเป็นแก้วประกายพรึกทั้งดวงมีแสงสว่างมาก นี่กายประเภทนี้เราจะทราบกันได้เมื่อเราได้เจโตปริยัติญาณ เพราะอาศัยที่เรามีความเคารพในศาสนาขององค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุ ความรู้อันนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ได้มาแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้สอนพวกเราเราพุทธบริษัท ถ้าเราปฏิบัติตามเราก็ได้เช่นเดียวกัน นี่มาพูดกันไปว่ามาถึงเวลาบิณฑบาตแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ก็ทรงใช้พระปาฏิหาริย์เนรมิตรูปพระเป็นองค์หนึ่งเหมือนกับพระองค์ให้เทศต่อ พระองค์ก็ทรงลงมาบิณฑบาตยังเมืองมนุษย์ ในวันหนึ่งพระองค์เห็นพระสารีบุตรที่ขอบสระโปกขรณี องค์สมเด็จพระจินสีจึงได้มีพระพุทธฎีกาแต่เรียกพระสารีบุตรว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตร เธอจงมาหาตถาคต ในเวลาบิณฑบาต กลับจากบิณฑบาตแล้ว พระสารีบุตรกำลังจะกลับวัดองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์จึงมาดักพระสารีบุตรอยู่ เพราะว่าองค์สมเด็จพระบรมครูทรงทราบ ว่าพระที่เป็นลูกศิษย์ของพระสารีบุตรทั้งห้าร้อยรูปเดิมทีเดียวเคยฟังอภิธรรมทั้งเจ็ดคัมภีร์ ถ้าเขาฟังซ้ำอีกทีก็ปรากฏว่าเขาจะได้บรรลุมรรคผล เมื่อองค์สมเด็จพระทศพลทราบอย่างนี้องค์สมเด็จพระชินสีจึงได้ไปดักพระสารีบุตรที่ขอบสระโปกขรณี เมื่อพระสารีบุตรพบองค์สมเด็จพระชินสีเข้ามากราบถวายบังคมแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตร เธอจงเรียนประกรณ์เจ็ดประการนี้ไป คำว่าประกรณ์หมายความถึงหัวข้อธรรม ที่บรรดาพระสงฆ์ท่านหลายนำมาสวดผีตายคือคนตายในเวลานี้ และองค์สมเด็จพระชินสีก็มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าสารีบุตร ลูกศิษย์ของเธอทั้งห้าร้อยรูปที่บวชอยู่ในสำนักของเธอ เดิมทีเนี่ยเขาเป็นค้างคาวห้าร้อยตัว เคยฟังประกรณ์เจ็ดประการนี้มาแล้วแล้วก็ตายหล่นลงมาตายพร้อมกัน ไปเกิดเป็นเทวดาทั้งห้าร้อยท่าน เมื่อหมดบุญจากเทวดาก็จุติลงมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นลูกชาวประมง เวลานี้บทในสำนักของเธอถ้าเขาฟังประกรณ์เจ็ดประการนี้จบด้วยความเคารพ ท่านทั้งหมดนั้นจะเป็นอรหันต์ทั้งหมดทันที เมื่อองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำพระสารีบุตรแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็บอกกับพระสารีบุตรให้เรียนประกรณ์ทั้งเจ็ดประการคือพระอภิธรรมทั้งเจ็ดคัมภีร์ องค์สมเด็จพระชินสีห์กล่าวธรรมแต่เพียงโดยย่อพอได้ความ ตามที่พระนำมาสวดเวลาคนตายในเวลานี้ เมื่อจบแล้วองค์สมเด็จพระชินสีห์ก็แยกจากพระสารีบุตร ขึ้นไปสู่สวรรค์ชั้นเทวโลก ชั้นดาวดึงส์ ไปเสด็จประทับที่บรรดุกำพลศิลาอาสน์เทศต่อพระที่องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถทรงนิรมิตไว้ ทั้งนี้พรหมและเทวดาทั้งหลายจะทราบก็หาไม่ เพราะเป็นอำนาจพระพุทธปาฏิหาริย์ สำหรับพระสารีบุตรนั้นเมื่อรัได้สดับคือเรียนพระกรทั้งเจ็ดประการจากองค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดามาแล้ว กลับมาก็ปฏิบัติตามกระแสคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว เมื่อมาฉันข้าวเสร็จแล้วจึงได้เรียกพระที่เป็นบริษัททั้งห้าร้อยรูปมาประชุมกัน แล้วก็แสดงพระกรเจ็ดประการพร้อมด้วยคำอธิบายให้เข้าใจ บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อฟังพระกรเจ็ดประการพร้อมด้วยคำอธิบายจบก็ปรากฏว่าบรรลุอรหัตผล เป็นพระอริยบุคคลสูงสุดในพระพุทธศาสนา นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า การที่นำประวัติความเป็นมาของงูเหลือมก็ดีค้างคาวก็ดี มาแสดงให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัททราบ ก็มีความหวังตั้งใจอยู่อย่างเดียวคือว่าการสั่งสมบุญบารมีในเขตของพระพุทธศาสนานี้ เพื่อการเข้าถึงพระนิพพานเป็นของไม่ยากนัก ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายมีความเคารพในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ไม่ดัดแปลงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้เสียผล ท่านทั้งหลายที่เกิดมาเป็นคนพบพระพุทธศาสนา แล้วก็มีความเคารพในพระพุทธศาสนาตั้งหน้าบำเพ็ญบุญญกิริยาวัตถุ คือสร้างความดีทุกประการตามที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ที่เป็นเช่นนี้ก็แสดงว่าท่านทั้งหลายเคยพบองค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามาแล้ว และมีน้ำใจผ่องแผ้วประกอบไปด้วยกุศล บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนจึงมีความพอใจในการสดับและปฏิบัติธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ แสดงว่าบุญบารมีของท่านทั้งหลายสร้างมาแล้วใหญ่โตมาก จึงมีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งๆ ทที่เราไม่ได้เคยพบตัวพระพุทธเจ้า ก็มีความแน่ใจว่าพระพุทธเจ้ามีจริง เรื่องอย่างนี้บรรดาพุทธบริษัทชายหญิงจะเปรียบเทียบกันได้ ว่าคนที่เขาเป็นเพื่อนกับท่านก็ดีอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงก็ดี ที่จะมีความเคารพในศาสนาขององค์สมเด็จพระชินสีห์อย่างท่านอาจจะไม่มี ท่านเคยไปพูดเรื่องพระพุทธศาสนาเขาจะสั่นหัว ว่าเรื่องของศาสนาเป็นยาเสพติดใช้ไม่ได้ นักบวชในศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรเป็นผู้ถ่วงความเจริญ ถ่วงความมั่งมีสีสุขของสังคมอย่างนี้เป็นต้น นี่แหละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนเป็นการเปรียบเทียบถึงบุญบารมี หากว่าท่านทั้งหลายจะบอกว่าแหมบารมีที่ข้าพเจ้าสร้างมาน้อยเต็มที ไม่สามารถจะเป็นพระอรหันต์ได้ แต่บางท่านไม่พูดอย่างนั้น พูดเสียใหม่ว่าข้าพเจ้าไม่มีบุญบารมีมาเลย ไม่สามารถจะเป็นพระอรหันต์ได้ ถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายคิดอย่างนี้ก็ขอโปรดประทานอภัย กลับใจคิดเสียใหม่ คิดว่าถ้าเราไม่มีบุญบารมีที่เคยสะสมไว้ เราจะพอใจในคำสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ ดูตัวอย่างเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงของท่านก็แล้วกัน ท่านพอใจในพระธรรมแต่เขาไม่มีความพอใจ นี่เปรียบเทียบบารมีกันได้ในตอนนี้ เป็นอันว่าท่านทั้งหลายทราบแล้วว่าเวลานี้ท่านมีบารมีพอสมควร ถ้าจะรวมความแล้วก็ดีกว่าค้างคาวดีกว่างูเหลือมมาก อย่างน้อยที่สุดท่านก็รู้ว่านี่เป็นธรรมพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าที่สอนไว้ ถ้าบุคคลผู้ใดปฏิบัติตามจะมีความสุข หรือว่าถ้าความเลื่อมใสไม่มีถึงแค่นั้นท่านทั้งหลายก็ยังรู้จักคำพูดที่พระท่านสวด เมื่อฟังเครื่องเสียงที่ฟังว่านี่เป็นธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้ภาษาแห่งคำพูด ถ้าจะเปรียบเทียบกับค้างคาวและงูเหลือมท่านดีกว่าหลายแสนเท่า ในเมื่อค้างคาวกับงูเหลือมเป็นสัตว์เดรัจฉาน ฟังธรรมไม่รู้ว่าธรรม และก็ไม่รู้เรื่องพอใจแต่เพียงเสียงตายแล้วเป็นเทวดาได้ อันนี้เป็นทุนใหญ่เบื้องแรก แล้วกลับลงมาเกิดเป็นคนฟังพระธรรมซ้ำอีกคราวหนึ่งก็ปรากฏว่าสำเร็จอรหัตผล ก็นี่บรรดาท่านพุทธบริษัทเกิดเป็นคนฟังภาษาก็รู้เรื่อง แล้วก็มีความเข้าใจว่านี่เป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นอันว่าท่านมีกำไรดีกว่างูเหลือมและค้างคาวทั้งหมด หากว่าท่านพอใจในเสียงธรรมขององค์สมเด็จพระบรมสุคต ที่บรรดาพระสงฆ์สาวกนำมาแสดง <coughs> ฟังแล้วจงอย่าทิ้งไป เลือกฟังหลายๆเรื่อง อย่ากลัวเปลืองเวลาและอย่ากลัวเปลืองเงิน บันทึกก็ไว้หลายๆเรื่องหลายๆตอน แล้วก็พิจารณาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวร ว่าเรื่องไหนเราชอบใจมากที่สุดมีอยู่เท่าไหร่ ฟังตอนที่เราชอบใจให้หนักให้ขึ้นใจ เมื่อเวลาก่อนจะหลับนึกถึงพระธรรมบทนั้น นึกเอาไว้สักสองสามนาทีแล้วก็หลับไม่เป็นไร แล้วเวลาตื่นใหม่ๆนึกถึงธรรมบทนั้นเข้าไว้สักนิดหน่อยเป็นการกระตุ้นเตือนใจ เวลากลางวันที่ประกอบกิจการงานถ้าว่างเมื่อไรนึกถึงธรรมบทนั้นเข้าไว้ ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าบุญวาสนาบารมีของท่านยังอ่อน จะต้องเร่ร่อนไปในวัฏสงสาร ถ้าตายไปจากมนุษย์เมื่อไรอย่างน้อยที่สุดท่านก็เกิดเป็นเทวดาหรือพรหม นี่ถ้าหมดบุญวาสนาบารมีจากเทวดาหรือพรหมมาเกิดเป็นคน ฟังธรรมซ้ำอีกหนเดียวก็บอกว่าพระอรหันต์ก็ดีพระพุทธเจ้าก็ดีย่อมรู้ใจคน ว่ามีเกี่ยวกุศลส่วนใดมาในชาติก่อนองค์สมเด็จพระชินวรจะสอนบทนั้น เป็นการซ้ำหรือว่าสะกิดแผลเก่า จะทำให้เราเข้าถึงธรรมะบทนั้นได้โดยฉับพลันและเป็นอรหันต์ทันที หรือดีไม่ดีเวลาที่เราเกิดเป็นเทวดา ถ้าพระศรีอานตรัสขึ้นมาเรายังเป็นเทวดาหรือพรหม ถ้าฟังเทศจากพระศรีอานเพียงจบเดียวบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็จะได้บรรลุมรรคผลพระนิพพาน เพราะว่าองค์สมเด็จพระวิชิตมารเทศสอนพุทธบริษัทคราวไร ปรากฏว่าเทวดาหรือพรหมบรรลุมรรคผลมากกว่าคน เพราะว่าเทวดาก็ดีพรหมก็ดีมีกายเป็นทิพย์มีความเป็นอยู่เป็นทิพย์ไม่มีความทุกข์ไม่มีกังวล เมื่อจิตน้อมไปในส่วนของกุศลแล้วก็ปรากฏว่ามีความเข้าใจในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วได้ดี เป็นเหตุให้บรรลุมรรคผลได้ง่ายเอาละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย มองดูเวลาเห็นว่าจะหมดเวลาสิ้นแล้วก็ขอยุติคำแนะนำในเรื่องของพระสูตรไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี